สามสถาบันการศึกษาชื่อดัง จุฬา มจพ และสจล ผนึกกำลังเปิดหลักสูตรวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครั้งแรกของประเทศไทย ตั้งเป้าผลิตวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์พร้อมส่งไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น การันตี เรียนจบมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานแถลงข่าว อว for Semiconductor การเปิดหลักสูตรวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครั้งแรกของไทย โดยมีศาสตราจารย์ดรสุภชัยปทุมนากุล ปลัดกระทรวงอว รองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรี อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศาสตราจารย์ดรสุชาติเสี่ยงฉิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และรองศาสตราจารย์ดรแนบบุญหุนเจริญ ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรเซมิคอนดักเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมในงาน สำหรับหลักสูตรนี้ถือเป็นหลักสูตรกลางในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ หลักสูตรแรกของประเทศไทย เพื่อผลิตกำลังคนทักษะสูง ตอบสนองอุตสาหกรรมด้านเซมิคอนดักเตอร์ สร้างโอกาสในการดึงดูดการลงทุนจากภาคเอกชนทั่วโลก โดยมีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สจลจะเริ่มนำร่องเปิดหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์วิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์เป็นแห่งแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตั้งเป้าผลิตวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้อย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อปี โดยร่วมมือกับบริษัทเอกชนชั้นนำในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการการออกแบบหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการ สำหรับหลักสูตรนี้จะมีการรับนักศึกษาเข้าไปฝึกปฏิบัติจริง ยาวนานถึง หนึ่ง ปี ทำให้บัณฑิตมีความพร้อมทำงานได้ทันทีหลังจบการศึกษา
ซึ่งขณะนี้ทาง ลาดกระบังนะคะมีความพร้อมอย่างมากนะคะโดยที่ มีห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนะคะที่มีเครื่องมือที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมจริงด้วยความร่วมมือจากบริษัทเอกชนชั้นนำ แล้วก็เนื่องจากเป็นหลักสูตร Sandbox นะคะจึงสามารถเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาปริญญาตรี ปีที่สองไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนสาขาเข้ามาศึกษาได้เพื่อที่จะเร่งรัดการผลิตกำลังคนที่ขาดแคลนให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้เรียนในชั้นปีที่สี่ก็จะสามารถเลือกฝึกงานในภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศหรือว่าเลือกเรียนรู้กับมหาลัยชั้นนำทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ในต่างประเทศได้นะคะซึ่งปัจจุบันหลักสูตรกลางเนี่ย เราก็ได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศแล้วเนี่ยมากกว่า สิบสอง แห่งทั่วโลกนะคะ